ครับสวัสดีครับ วันนี้กำลังเดินทางกับกทมครับ วันนี้มาเที่ยวสระแก้ว มา สง น้ำนะครับ ให้กับพ่อกับแม่ตอนนี้เดินทางกลับครับ เดี๋ยวดูสถานที่ท่องเที่ยวของ สระแก้วครับ จะเป็นเขาฉกรรจ์นะครับ ดูบรรยากาศ นี่ครับ สถานที่ ท่องเที่ยวของ เขาฉกรรจ์นะครับ ของจังหวัดสระแก้วครับ เป็นเขา เป็นตำนานมานะครับ ที่เขาเล่า กันมาตั้งแต่สมัย นานแล้วครับ เขาจึงเรียก เขานี้ว่าเป็นเขาฉกรรจ์นะครับ น่าจะมีตำนานเล่าขานกันยาวๆมาครับ ของ เขา นะครับ เหมือนว่ามี เรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์นี่นะครับ ก็เลยเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆครับ นะครับ เคยท่านใดที่ไม่เคยผ่านมาก็ แวะมาชมครับมีถ้ำ ครับ ถ้ำไหว้พระนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ครับ สวยงามครับข้างในก็จะเป็น ใต้ดินครับมีถ้ำใต้ดิน ลงไป ครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ เป็น ภูเขา โขดหินนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ที่ ปีน เดินขึ้นไปบันไดครับ ให้คนไปเที่ยว ไปกราบพระนะครับ สักการะนะครับ สวยงามครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดสระแก้วเลยนะครับ ครับ เขาฉกรรจ์นะครับ ตรงนั้นจะเป็น สอนเขาบอกว่ามีสอนของ พระลักษณ์พระรามนะครับ ที่ยิงศรลงมาแล้วเป็นรูครับ ตามที่ ชาวบ้าน เล่าขานกันมานะครับ ของ เขาฉกรรจ์ครับเห็นไหมครับ เป็นรู เพราะรูศร หนุมานแผลงศรใส่นะครับ เลยเป็นรูตามที่ เล่าสืบขานกันมานะครับ ใครที่แวะผ่านมาก็มาเที่ยวได้ครับ เขาฉกรรจ์นะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นตลาดเขาฉกรรจ์นะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับโซนด้านนี้ จะเป็นตลาดของอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ แต่ก่อนนี้คนก็มาเที่ยวกันเยอะครับ แล้วก็จะมี ธารน้ำไหลนะครับ เลยเขาฉกรรจ์ไปก็จะเป็นธารน้ำไหล เดี๋ยว ผมยังไม่ได้แวะไปเลยนะครับ เพิ่งแหล่งเที่ยวที่ใหม่ครับ เลยตลาดนี้ไปก็จะเป็นธารน้ำไหลครับ เดี๋ยวไปดูทางเลี้ยวเข้าไปครับ นี่แหละครับธารน้ำไหล นี่ครับเข้าไปประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ ธารน้ำไหล บ้านนานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ